ทำกรรมก็อยู่กับผู้ก่อ
อืม โดย
ก่อขึ้นจั่งใดกะ
ที่อันเอื้อยโทรหาเราคุมื้อนี่คือว่าแบบ
แบบ
โทรเพื่อสบายใจบ่หรือว่าแนวใด
โทรเพื่อสบายใจเพราะว่าแบบว่ามีตัวใดถูกใจแนวหนึ่งเพราะว่าเจ้าก็เว้าปลอบใจแนวนั้นแนวหนึ่งหั้นนะก็เลยสบายใจ
อื
แล้วก็คิดฮอด
ม สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วเนาะโดยมาพบมาพอสาวนวลมานี่เนาะสาวนวลกะเดินทางมาที่พี่ดาวพ่อแม่พี่น้องเนาะมาหาทางเอ้ยพิมพ์เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย มื้อนั้นเพิ่นก็พูดคุยกับสาวนวลทางโทรศัพท์พ่อแม่พี่น้องมันก็แบบ บ่ชัดเจนแน่ก็บ่ได้ยินเสียงแน่เนาะ โดยก็เมื่อวานนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องทางไอ้พิมพ์เพิ่นก็โทรหาทางสาวนวลพ่อแม่พี่น้อง แต่บ่ได้ลงคลิปเนาะโดย เพิ่นก็ว่าคิดฮอดคิดถึงทางสาวนวลเพิ่นว่าถ้ามีหยังเพิ่นก็ได้พูดได้คุยกับสาวนวลแล้วเพิ่นก็สบายใจว่าจั่งซั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็มานี่ก็สิมาดิ้นมาหัวหรือว่ามาพูดมาคุยนำเอื้อยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ก็สาวนวลก็มารอบบ่ายๆพ่อแม่พี่น้องก็ทางรถมีปัญหาอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ว่าทางสาวนวลก็ว่าสิเดินทางไปพู้นล่ะเนาะสิใกล้ๆแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยรถบัดกลับมาเป็นอีกพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดได้ไรก็ช่วยค่ายค่ำลงแลงรอบบ่ายและสาวนวลก็บ่สามารถไปไกลได้เนาะก็พอดีกระเทินเว้าง่ายๆซะพ่อแม่พี่น้องถ้าสิไปฮอดเพิ่นก็ได้อยู่เราก็สิได้โอ้ได้ลมเพียงครอบครัวเดียวก็ค่ำมืดแล้วเนาะก็สิบ่ทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็เอาไว้มื้อใหม่อีกอยากสิได้ไปเส้นที่สาวนวลเป้าหมายไว้เนาะ โดยก็มื้อนี้ก็บ่เว้าได้ยายห่างก็สิไปโอ้ไปลมนำเอื้อยพิมพ์เพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เพิ่นก็มาอยู่นำ น้องแดงบ้านน้องแดงเพราะว่าเพิ่นก็เหงาอยู่คนเดียวเนาะโดยจังไรก็ไปโอ้ไปลมนำเอื้อยพิมพ์เลยสวัสดีเอื้อยพิมพ์
โอ้สบายดี
อืมเอื้อยมาคุมื้อบ่มาหาบ้านน้องแดงนี่
มาลิ้นคุมื้อเพราะว่าอยู่เรือนก็ว่าอยู่กับคิดฮอดลูกก็เลยอดบ่ได้
โอ้ อ้าวคิดฮอดลูกอีกแล้ว
มื้อนั้นก็เมื่อจอบแม่ ก็
เป็นจั่งใดแม่
เดี๋ยวเพิ่นก็ลุกนั่งได้แล้วแล้วก็เมื่อก็น้องแดงน้องจอนเมื่อคนเดียวข้อยยัดข้อยอดบ่ได้ข้อยก็รู้จักแล้วรายละเอียด กันว่า ก็ว่าไปอยู่นำแม่ว่ะเขาว่า สะท้อนบ่ให้ไปคันอยากไปก็ยันสะท้อนให้ก็ยันสะท้อนตีว่ะ
ไผเป็นคนเว้าเอ่ย
มีคนเว้าความลับบ่ได้มีในโลกดอก
อืม
คนลงเพจลงจังหัน
โดย โอ้ได้เว้ากับแม่หรือว่าจั่งใด
เอากับ
ชาวบ้าน โอ
แล้วก็สบาน้
โดยโดย
ยันแม่ให้วะ ยันสะท้อนให้
เดี๋ยวบ่กล้ามาหาเอื้อย
แล้วบอกกล้ามาหาแม่อยากมาอยู่นำแม่อยู่ก็สะท้อนบ่ให้ไป และสิห้ามว่าเฮ็ดหยังบ่แม่กับลูกเขา
อืม
แล้วมันคนบ่หรือควายแนวนั้นน่ะนะคะข้อยก็เมื่อข้อยก็นั่งเฉยดอกข้อยบ่ได้เว้าแนวใดดอก อดย้อนลูก
อืม อ่อนโยนลูก
โดย
เห็นเลย
บัดสุดท้ายลูกก็ถือข้าวหยวกไปกินแฮง
บ่
มัน สิว่าอันหยังกับควายล่ะวะ
โอ้ยโทรไปหาโทรหาปอปอยมื้อแล้วโทรบ่ติดปิดเครื่อง
นี่ก็แม่กับลูกเขานาทีก็บอกแล้วนางเอ้ยไปนอนนำแม่เจ้า
โอ้ยกูว่าหาคนเลยว่ะ
อืม
ค่ำก็ไปก็อยากมาจอบแม่ใหญ่ก็แจ้งอะไรก็มา
ว่าปิดเครื่องยังเด้เวลากูเวียกได้งานนะปิดเครื่องว่ะ
ก็บ่ได้ไกลปาน
แวว
ก็
ใดบ่
โทรหาปอย
บ่ได้ไกลปานใดยั่ว
เนาะ ประมาณ
โทรบ่ติดว่าเวียงเอ้ยโทรหาลูก
ไว้แล้วสิยั่วไว้เฮ็ดหยัง
อืม
ว่า
แล้วมันมีผลประโยชน์หยังยั่วลูกผู้อื่นไว้
จ้าบาดนี้
แต่ทางเอื้อยก็บ่ได้ถามเพิ่นบ่แหละ
ก็บ่ได้ถามแล้วข้อยฮู้จังซี่ข้อยก็บ่ถามเลย
มิดเฉยเลย
เสยเลยเฮ็ดจังได๋ลูกกับแม่เขาคือเก่าได้เอาไปกะ
อืม แม่นๆ
กับคนกรรมกับผู้นั้นน่ะนะ บาปอยู่
โดยโดย
กับผู้ทำกรรมก็อยู่กับผู้ก่อ
อืม โดยโดย
ก่อขึ้นจังใดกะ
ที่อั่นเอื้อยโทรหาเราคุมื้อนี่คือว่าแบบ
แบบ
โทรเพื่อสบายใจบ่หรือว่าแนวใด
โทรเพื่อสบายใจเพราะว่าแบบว่ามีตัวใดถูกใจนั่นหนึ่งเพราะว่าเจ้าก็เว้าปลอบใจแนวนั้นแนวหนึ่งหั้นนะก็เลยสบายใจ
อื
แล้วก็คิดฮอดหั้นนะ
ม คิดฮอด
โดย
คิดฮอดสาวนวล
คิดฮอดชาวนวลเพราะว่าคนดีไปไสไผก็คิดฮอด
<laughs> โอ้จั่งซั้นบ่เอื้อย
โดย
แต่เอื้อยคิดจั่งใดว่าทางน้องเป็นคนดีคือเห็นกันลำเทื่อ
อ้าวก็ดีแล้วเนาะ คือเห็นกันดำเถื่อนะอย่างที่ว่าวัดเฮาถูกใจมีหยังเจ้าก็เว้าปลอบใจหั้นนะ
โอ้โดยโดย
แล้วก็บ่ได้หย่อยันหั้นนะ
อื
แบบว่าใจก็บ่ได้ขดเลี้ยวหั้นนะว่าซั่นซะ
ม โดยโดย
หัวใจชัดชื่อบริสุทธิ์หั้นนะเพราะว่าอันน่ะอันเพราะว่าเจ้าก็เจ้าเป็นคนศีลคนธรรมหั้นนะว่าซั่น
อื ม โดยโดย
ข้อยเบิ่งคนเพราะว่าข้อยก็ใหญ่ปานนี้แหละเนาะเบิ่งคนนี่
เบิ่งคนออกเนาะเอื้อย
เบิ่งคนออก
อื
อายุข้อยก็ปานนี้แหละนะ
ม โดยโดย เพื่อว่าสบายใจ
เพื่อว่าสบายใจ
โดยแต่ละทีนี่แบบว่าเออแบบคิดไปแล้ว อยากโทรอยากคุย
โดยอยากโทรอยากคุยเพื่อ
อืม
เพราะว่าถูกใจนะด้านนึงเจ้าก็ว่าปลอบใจหั้นนะ
อืมโดยโดยแม่นคือจั่งว่าหั้นแหละเนาะ
แบบว่า โดย
เราก็ จักสิช่วยเอื้อยจั่งใดหั้นนะเอื้อยเอ้ยสุดความสามารถแบบว่าเอออยากเว้าอยากหยังอยู่แต่ว่าเรื่องราวแบบนี้เราก็บ่ได้รู้นำภายในครอบครัวของเอื้อยเนาะว่าเป็นแบบใดหั้นนะ
โดย โดย โดยโดย
เออทางเราก็แบบว่าเว้าง่ายๆซะเนาะก็คือทางเรานี่ก็เป็นคนอื่นเนาะเอื้อยเนาะ
โดยโดย
สิไปแบบเออป้วนเปี้ยนแบบ แนวนี้แนวนั้นมันก็สิบ่จบบ่งามเนาะ
โดยโดย
โดยทางเอื้อยคือสิเข้าใจอยู่เนาะ
โดยโดย
ทางเราก็เลยว่าเห็นทางเอื้อยนี่ก็ว่าอุกใจทุกข์ใจเรื่องลูก
ถูกใจอหลีเรื่องลูกคือจังซี่แหละ
โดย
สิมาอยู่นำแม่น้าสาวบ่ให้มา
อืม
และคิดได้จังใดซะว่าบ่ให้ไปหาแม่เขา
โดย
ในที่ก็แม่กับเขาอยู่ดีเพราะว่าซั่นซะก้อนเลือดเขาหั่นนะ
อืม โดย โดย
ก้อนเลือดเขาออกมาแต่ ในไส้เขาหั่นนะ แล้วยั่วไว้ก็ได้แต่ยั่วหั่นล่ะ
โดย
บัดใหญ่มาเขาก็ยังมาหาแม่เขาคือเก่า
โดย โดย
สิยั่วได้จังใด
แม่น ก็คือเราเว้าหั้นแหละ
แต่คือข้อยก็ยังบ่อยากยั่วลูกผู้อื่น
แม่นแม่น
ยั่วไว้เฮ็ดหยังมีผลประโยชน์หยัง
อื
หั่นนะ
ม โดย โดย
แล้วข้อยก็เลยว่าโอ๊ย ข้อยก็เลยโอ๊ยโอ๊ยพระพุทธจงมาค้ำเท่านั้นนี่แหละ ผู้และเทวดามาเบิ่งลูกผู้ข้าเท่านั้นแหละ
อื
ให้ลูกผู้ข้าอยู่ดีมีแฮงเท่านั้นแหละยา
ม เอื้อยก็พอได้แต่เว้าแบบนี้
บ่ได้แต่ว่าบ่นี้บ่จักแนวเว้า
ในใจหั้นแหละเนาะ
โดย
อืม โดย โดย
โอ้ว่ะเฉพาะแล้วว่าลูกผู้ข้าจังบ่มาว่ะ
อืม
คันอัน คันแนหมู่ได้กันน่ะโม หั่นนะ
สาธุนำบ่
สาธุนำคันหมู่ได้
อืม
คันแนหมู่ได้กันน่ะโมคัน แนเฮาได้ก็สาธุหั่นนะซั่นนะเว้าก็บ่เป็นปานใดคือหมู่หังหมู่มีนี่ก็สาธุให้หังซะ
โดยโดย
คันหังว่าเฮ็ดแนวนั้นแหละมันหังมันมีขึ้นเรื่อยๆนะ
โดย โดย โดย
ให้มันหังผู้ข้านี่ก็สิย่อมือขึ้นสุดหัวพู้นล่ะ จังซั่นแหละ
อืม โดยเนาะ ก็เราก็แบบเราก็อุกใจอยู่แบบเวลาเจ้าโทรมาแบบกลุ้มใจเรื่องลูกเรื่องหยังหั้นนะ
อืม อืม
ทางเราก็แบบบ่สบายใจนำเอื้อยใดแบบ
โดย
ก็อู้
โดย
อีพิมพ์เฮ็ดจั่งใดเดะก็สงสารอยู่เอื้อยเอ้ย
โดย
แต่ว่าทางเราก็จนปัญญาสิแก้ไขแนวใดหั้นนะ
โดย
พอได้แต่ว่าปลอบใจ
โดย
และก็บ่ให้เอื้อยคิดหลาย
มื้อนั้นเบิ่งรูปลูกแล้วก็ไห้ใส่รูปลูกคนเดียวมื้อนั้นน่ะ
อย่าไปคิดหลายเด้ออีพิมพ์เด้อ คือเราเว้าหั้นแหละอย่าไปคิดหลาย
ก็รับออก
ถ้าเป็นลูกเราบุญวาสนาเราถ้าว่าก็คือว่าคือปัจจุบันนี้อยู่นำเพิ่นเนาะ
โดย
ก็ให้เพิ่นดูแลไปซะเนาะ
โดย
ก็คือว่าทางเรานี่ก็บ่กุ้มบ่กางบ่ลูกบ่รักบ่มักบ่ก็อย่าไปคิดหลายเรื่องนั้นมันก็ต้อง เว้าพื้นว่าบ่รักบ่มักเด็กน้อยส่ำนั้นมันก็ยังบ่รู้หยังดอกเอื้อยเอ้ย
โดย
ยังบ่จักหยังส่ำน้องเอมมี่นะ
โดย
ยังน้อยอยู่
อืม
เอาที่ว่าเพิ่นใหญ่เป็นสาวแล้วอายุ17 18มีส่วน
โดย
มีส่วนคิดได้เดะ
โดย
ตอนนี้ยังแบบ แบบมันบ่สนใจมันหยังดอกเอื้อยเอ้ย
โดย
อีกอย่างก็ทางน้องเพิ่นก็อยู่ทางนั้นหลายกว่า
โดย
นำเอื้อยแม่นบ่
โดย
คุ้นเคยทางพู้นหลายกว่า
เพิ่นเคยคันจักว่าผัดทางนั้นบ่ให้มา คันมาผัดฮ้าย
อืม โดยโดย
ก็บ่มาผัดย้านน้าสาวตี
อืม
ย้านเล็กน้อยนั่น
โอ้ยเด็กน้อยมันก็ย้านแหละเนาะถ้าว่าแบบเว้าขู่เว้าอิหยังหั้นนะมันก็มีหลายแผนกเนาะ
เว้าคู่เว้าหยัง มีหลายแผนก
แม่นเด็กน้อยมันก็ย้าน บางทีก็มีส่วนแบบว่า มาท้าเอื้อยแต่ย้านเอื้อยแบบ นี่ๆนั่นๆนั่นแหละคือเราว่าเนี่ยเนาะ
โดย โดย
ทางเพิ่นก็แบบระมัดระวังหรือว่าเบิ่งลูกหลานเอาไว้หรือว่าจั่งใดเราก็บ่รู้เรื่องนี้ก็เอื้อยเอ้ย
โทแต่แม่น่ะบ่ปานใดอีในเฮือนนั่นยั่วไว้นั่น
อืม โดยโดย
อายุเท่านั้นบ่ว่าจังสิว่า ใส่ล้างถ้วยล้างบ่วง
อืม
แก้วตาข่อยต้นเดียวอันนี้ เขาคือย้านเอาไปได้แนวใด
อืม
โอ้ แก้วตาดวงดีเขาก็ย้านเอาไปซ้ำ
แต่ละมื้อแต่ละคืนทางเอื้อยก็นอนหลับอยู่บ่แล
เมื่อแต่ละนี่แล้วก็ลางเทื่อก็นอนบ่หลับลงไปคูนห้องนอกห้องน้ำลางเทื่อตอนดึกนะ
ขุดกลางคืนนี่
กลางคืนแล้วข่อยนอนบ่หลับบ่จักแนวเฮ็ด
อ้าวไอ้พิมพ์สร้างว่า
ก็บ่จักแนวเฮ็ดชาวนวล
อื
คือมื้อนั้นเด้มาเฮ็ดดาวส่วนน้องว่า
ม
เฮ็ดดาวส่วนมาขุดห้องน้ำตัวเจ้าโทรมาหั่นเด้ เจ้าโทรมาลงมานะ
โดยโดย อืมแม่น
คูนห้องน้ำบ่มีนอนบ่หลับ คืนนี้ข่อยก็นอนบ่ได้หลับหลายคืนนี่ก็เห็นหน้าข่อยจังนอนเว้นหั่นเชื่อบหลับกับน้องจอนกินนี่
อืม
บางมื้อข่อยก็นอนหลับบางมื้อข่อยก็นอนบ่หลับได้ข่อยคิดนำลูกหั่นนะ
โดย มาเดี๋ยวเบิ่งเรือนเจ้านี่เด้เส้นทางใหญ่นี่บ่เห็นเด้
อืม อืม อืม
ก็เลยแบบทางเอื้อยพิมพ์น่ะสิไปอยู่เรือนน้องแดงว่ะ
อยู่เฮือนน้องแดงนี่แหล้วบ่มานี่จักสิไปไส
บัดสิมาลิ้นนำแต่มื้อวานนี้เอื้อยเอ้ยแต่ว่ามันก็
โดย
ยาก อืม
โดย
รถรางหั้นน่ะอันนี้ก็หากะเช็กแปลงนี่หากะมา
แม่นแหละแม่นแหละทางก็ยากอีกเนาะ
แม่น ทางน้องก็เลยบ่ได้ไปไกลเลยว่าเอื้อยพิมพ์โทรมามื้อนั้นมันก็บ่ได้ยินเนาะเอื้อยเนาะมันบ่เป็นถ้อยเป็นคำเนาะ
โดย
โดย ก็ว่าแบบคิดหลายแล้วก็โทรหาทางเราบัดปลอบใจบัดสบายใจแหน่บ่เอื้อย
สบายใจแน่
โดยโดย
แบบว่ามีแต่สาวนวลผู้เดียวที่รู้ใจหั้นนะ
โทรศัพท์นี่แม่นใช้บ่ได้เลยบ่
มันถูกน้ำ
ได้มารบกวนแต่น้องแดง
อยาก โดยอยากรบกวนก็เกรงใจเพิ่นอยู่หั้นแหละเพราะว่าน้องนุ่งเพิ่นก็อยากเล่นกอกเล่นเกมในก็ปานนั้นหั้นนะ
<laughs> อื ม โดยโดยแม่นก็บ่ติแหละเนาะวัยรุ่นโดย
แต่ก็โทรแต่ก็บ่โทรก็บ่ติแล้ววัยรุ่นว่าซั่นซะ
โดยโดย
โตผัดผู้เฒ่าแล้วหั้นนะ อยากไปแปลงก็บ่มีเงินแปลงอย่ามันมาพาไว้หั้นแหละ
มันแปลงได้บ่เอ่ย
เอาไปให้เพิ่นเป่าเพิ่นหยังให้ก็ได้หั้นแหละ
มันสิได้อยู่บ่ล่ะ
จักแล้วไปเบิ่ง
ย้านว่ามันแบบมันถูกน้ำตมลงน้ำคักบ่คักบ่หรือว่าแนวใด
บ่ได้คักนะถึกแบบว่าถุงยางหอยจังซี่ซื่อๆแล้วมันถึกมันหยังซื่อๆหั้นนะ
อาๆๆอ้าว อยู่ไสอยู่เรือนเดี๋ยวนี้น่ะ
อยู่เรือนโทรศัพท์นะ
อื
<laughs> บ่ได้ถือมา
เนาะ บ่ได้ถือมา แบบเอื้อยก็บ่ได้แกะออกมาเลยภายในมันเป็นแบบใด
มันแก้บ่ได้
แกะบ่ได้
กุมแก้ก็แก้บ่ได้
โอ
เพราะว่าแบตมันอยู่กับหน่วยมันเลย
้ยแล้ว แล้วแล้วแล้ว
แล้วแห้ว
แล้วเอื้อยเอ้ย
แห้วเลย
ถ้าว่าแกะบ่ได้แบบตายคาหน่วยเลยบ่โอ้ย
โอ้ยตายคาหน่วยเลยแล้ว
สมัยนี้มันคือแบตตายคาโตเลย
โดย
แม่นๆ
โดย
สมัยก่อนมันสิแกะได้เนาะเอื้อยเนาะ
โดย
นึกว่ามีก้อนแบตแกะออกได้นะน้องก็ว่าแกะออกมาตากแดดเบิ่งอยู่ว่า
โดย โดย
<laughs> มาบอกไอ้พิมพ์เนาะ
โดย
แกะบ่ได้เนาะเอื้อยเนาะโอ้ยต้องซื้อหน่วยใหม่ซะแล้วพ่อแม่พี่น้อง
โดยโดย คันแน
พอได้คุยได้ลิ้น
โดยพอได้คุยได้ลิ้น
บ่เหงาเนาะอยู่คนเดียว
บ่เหงา
อืม
จั่งซั้นแหละคันใช้แรงลูกคนอื่น แล้วมีความสุขให้เขาใช้
โดยโดย
คันว่ามีความสุขอยู่ในหัวใจเขานะ เฮาก็นบเอา
ข้าวน้ำซ้ำปลาได้ซะเอื้อยยังอยู่บ่
ยังอยู่ข้าวตัวเจ้าให้น่ะเบิดแล้วยังแต่ข้าวผามีหั้นแหล้ว
อืมยังหลายอยู่บ่
ยังหลายเติบข้อยลางเทื่อก็ถ้าว่าเขาเจ้าข้าวเจ้าให้ลางเทื่อก็มาหุงกินลางเทื่อก็กินหมี่หั้นแหละข้อยก็
อืม อืมปะผู้เดียวเนาะ
แล้วก็แล้วไปปากผู้เดียวลางเทื่อก็มาลิ้นเรือนน้องกับน้องพากินหั้นกินนี่แล้วก็แล้วไป
อืม
หั้นนะ
โดยโดย
ลางเทื่อก็มื้ออยากมื้อบ่อัดข้าวน่ะก็คิดเรื่องลูกแล้วก็แล้ว
มื้อหนึ่งจักคาบจักเที่ยวกินข้าวนี่
ลางเทื่อมื้อหนึ่งก็สองเทื่อ
สองเทื่อกิน
เด้เมื่อบางเพลกินข้าวน้อยเดียวหนึ่ง
นะ
แล้วก็อิ่ม คิดเห็นเขาใส่ลูกนี่นะอีต้นลูก
สุดหลายสุดหนักสุดนี่แม่นนำลูกหลายกว่า
น้ำลูกของหน่วยตาดวงเดียวอันนี้เขาก็ญาติเอาไปกินแห้ง
อืม อืม
อยากมาผันนาสาวให้มาหั่นก็มันสิมาไล่เด็กน้อย จังซั่นซะ จังซั่นซะ บังคับหัวใจเด็กน้อย ข่มขี่ข่มเหงเด็กน้อยจังซั่นนะ
โดยโดย
แนวนั้นนะ
อื
น้าสาวบ่ให้มาว่ะ
ม
แล้วมันสิกินข้าวแซ่บบ่แม่นะซะ
ก็เราบอกเจ้าอย่าคิดหลายเอ้ยถือว่าเอออยู่นำเพิ่นก็เพิ่นเลี้ยงเพิ่นดูดีแล้วก็เออแล้วไป
โดย แล้วไป
เฮ็ดจั่งใดซะถือว่าเอ้าเว้าง่ายๆตัวอย่างยกตัวอย่างเนาะเว้าแบบนั่นซะให้เอื้อย เข้าใจแบบง่ายๆเด้อ
โดย
ถือว่าเวรกรรมเราซะเอื้อยเอ้ย
โดยถือว่าเวรกรรมเฮา
ให้เจ้าปล่อยวางไปก่อนเด้อถ้าว่าฮอดมื้อมันก็มันสิหวนกลับคืนมาหาเราเองหั้นแหละ
โดย โดย คันคิดหลายคันคิดหลายเขาย้านความดันข้อยขึ้นอีกเด้คือตอนนั้นเด้เจ้าซื้อยาให้กินค่ะ
เนาะ แม่นๆเป็นประสาทได้เจ้านี่แม่นบ่
โดย
เป็นโรคประสาท แม่นบ่อีพิมพ์
โดย
คิดหลายแล้วแบบอยากไปเลย
โดยคิดหลายเราก็จะไปเลย
ละเมอไปเลย
ไปเลย
โอ้
เห็นหน้าตอนบ่เห็นข่อยหลายมื้อก็ข่อยก็ไปลิ้นบัดพีนบัดข่อยบ่เห็นบัดน้องแดงบัดถามหาได้
เด้อเอื้อย เคยไปอยู่บ่กลางค่ำกลางคืนนี่ก็
เคย
เคย
โดย
โอ้มันเป็นแบบใดเอื้อยมันแบบ
แบบว่า
คิดอยากไปแล้วไปโลดบ่ได้ย้านหยัง
บ่แม่นว่าคิดอยากไปแล้วไปแล้วนะเฮ็ดว่าคิดเห็นหน้าลูก
และ
ลูกก็ผัด
ย่างไป
แล้วย่างไปคือเห็นเขาใส่ลูกอะนะก็เลยมันอุกใจมัน
อื ม
กลุ้มใจในด้านหนึ่งอะนะก็เลยไป
โอ้เฮิงว่ามาสิเป็นบ้าเป็นงัวได้ทางเอื้อยพิมพ์นี่เนาะ อย่าได้เอื้อยอย่าไปคิดหลาย
คันบ่ตายคันบ่ตายมันก็ส่ำตายครึ่งหนึ่งแล้วค่อยนะมันจะสิตายทางยืนแล้วล่ะนะ
อืม
คิดเรื่องลูกนี่ค่ะ
โดย
เขาพใส่แต่ใส่ว่านะ คือจังซั่นแหละลงเพลตึกเพลตึกจังหันก็ลงเพลลงจังหัน
ก็ดีอยู่เอื้อยเอ้ย ลงเพลน่ะ ทำบุญ ถ้าแนวอื่นน่ะยังว่านั่น อันนี้ถือว่าแอบทางน้องเพิ่นเป็นคนดีลงวัดลงวา
อืม อืม
ก็ดีอยู่เอื้อยตัวนี้น่ะเนาะ
โดย
ดีอยู่
โดย
แต่ว่าเด็กน้อยก็สิตื่นแต่ดึกหั้นแหละ ลงวัดลงวาคือว่าแหละเนาะ
อืมคิดฮอดลูกก็เฮ็ดจั่งใดก็ได้แต่คิดฮอด
คิดว่ามาอยู่มาหยังแล้วเอื้อยสิว่าจั่งใด
ก็ข้อยก็อยู่เรือนคันลูกมาอยู่สิเบิ่งคันลูกมาอยู่ตะกี้หั้นนะมาลิ้นนำน้องดอกน้องแดงไปกับเจ้า
สิเบิ่งสิแยง แต่กี้น่ะมานอนอยู่บ่ช่วงอันที่เรามาหาเจ้านี่ ช่วงว่างนั้นนะ
มานอนคืนหนึ่ง
อื
มื้อนั้นแล้วก็แล้วเลย
ม
ก็ตอนนั้นความดันข้อยขึ้นข้อยก็จนบอกนำไทกลางบ้าน บอกไอ้มี่มาแหน่ว่ะบอกมาเนอะต้มน้ำนึ่งข้าวให้กินแหน่ว่ะตอนนั้นหั้นเดะตอนเจ้ามาจอบนะ
โดย โดย
จนบอกนำไทกลางบ้านข้อยนะ
อืม
คันว่าซั่นซะสาวนวลเอ้ยคันตายข้อยก็ตายผู้เดียวข้อยบ่มีไผเห็นดอก จนมันแข็งพู้นล่ะ
คือว่าจั่งซั้น
อ้าวคือจั่งซี้แหละลูกก็ผูกยั่วเอาไว้อยู่
เอื้อยน้องเดะซะเอื้อยเอื้อยน้องบ่ได้ลงมาจอบมาเบิ่งบ่
กดดันเอาไว้อยู่ เขาบ่ได้มาใกล้นะ
โอ้
เขาบ่ได้มาใกล้ว่าซั่นซะนั่นแหละก็จั่งอยากบอกเขาบ่อยากอุกใจหั้นก็แบบว่าคนได้เปิดตู้บอกตื่นเต้นแล้วก็เต้นไปลิ้นไปหัวแล้วก็ไป
เออสมมุติมาหาน้องแดงนี่ก็เพิ่นเปิดตู้เปิดหยังเปิดเพลงก็ เออ พากันม่วนกันชื่นก็ไคแหน่แม่นบ่เอื้อย
พากันม่วนกันชื่นไคแหน่
อืม ลืมไปแหน่สิ่งนั้น
ลืมไปแหน่บัดวายก็คือเก่า
อืม คิดมาอีกคือเก่า
คิดมาอีกคือเก่ามื้อนั้น
อย่าไปคิดสั้นเด้เอื้อยพิมพ์เอ้ยเด้อ
มื้อนั้นคิดมื้อนั้นน่ะ
เออ คือเราเว้าหั้นแหละบ่ต้องคิดหลายเอื้อยเอ้ย
ได้ลงอีหลีใด ก็ได้ลงกินอีหลีมื้อนั้นค่ะ
อืม
มื้อเดียวนั่นแหละลาบเลยบ่กินเลย
อืม ต้องคิดหลาย มีหยังก็ไปตามประสาของเจ้าหั้นแหละ ไปเนาะ
โดย
บ่อนใดม่วนมีบ่อนใดอบอุ่นก็ไปลิ้นไปหัวนำหมู่
โดย อืม
เว้านี่เว้าหั้นมันก็ลืมไป แล้วก็อย่าหรอก
โดย
ก็อันนั้นก็ทางน้องเอมี่ก็ใหญ่ส่ำนี้แล้วอาจสิรู้อยู่ดอกว่าเจ้าเป็นแม่
โดย
แต่ว่าเพิ่นก็ เออ แบบจั่งใดน้องก็เนาะ เราก็บ่รู้จิตใจของน้องหั้นนะว่าเพิ่นตัดสินใจแบบใดหั้นนะ
โดย โดย
มันอยู่นำจิตใจเพิ่นเอื้อยเอ้ย
โดย
คือเพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะ เว้าง่ายง่าย เลี้ยงกายเลี้ยงได้ แต่เลี้ยงจิตใจเพิ่นเลี้ยงบ่ได้
เลี้ยงบ่ได้
อา มันคนละแบบเอื้อยเอ้ย
โดย
คิดว่าจั่งซั้นซะ
แม่น
ถ้าเพิ่นคิดได้
แม่น
เออ แม่ข้อยอยู่คนเดียวซี้ซั้น คิดไปแบบ เออ บัดเพิ่นใหญ่แล้วก็สิรู้สึกเองดอกว่า เออ ต้องดูแลแม่ แม่คนเดียว
โดย
ต้องรู้เอื้อยเอ้ย จั่งใดก็ได้
โดย
ต้องรู้เนาะ
โดย โดย
ถ้าเอื้อยชอบเบิ่งเด้อบัดเพิ่นใหญ่
โดย
จั่งใดเพิ่นก็ต้องกลับมา
โดย
คะแนนเอื้อยก็เฮ็ดแบบทำท่าแบบ เออ ปกติหั้นแหละ
ถ้าปกติ
ถือว่าแม่มีหยังก็ เออ ให้ลูก ก็ไปยื่นให้ลูก
ถ้าแต่ปก หยังก็ยืนให้ลูกมื้อนั้นเด้ก็บอกกะน้องเอาขนมให้แล้วก็มาจอบแม่ใหญ่ข้อยก็ฟังความผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนี่แหละเพิ่นบอกให้มาจอบแม่ใหญ่ว่าข้อยก็เลย่เมือ
โดย แม น
เอาขนมมาให้ลูก3-4ก้อน เอาลูกบ่ได้กินนำ
มื้อนั้นบ่ มื้อเราบอกว่าไปจอบแม่แหน่
โดย
ซั่วดีๆมันก็แม่ของเราสมมุติเนาะ แต่เพิ่นก็เพิ่นเป็นแม่คือว่าแหละ
โดย
คือเว้าง่ายๆก็คือน้องเอมี่กับเจ้านี่เอื้อยเอ้ย ซั่วดีๆก็ทางน้องก็เอิ้นแม่คือเก่า
โดย โดย
เออ
โดย
อันนี้ก็คือกันอย่าไปถือสาเพิ่นเอื้อยเอ้ย
โดย
ซั่วดีๆก็จั่งใดก็เพิ่นล้มเพิ่นป่วยแล้วเนาะ
โดย โดย
ก็ไปเบิ่งไปเจาะเพิ่นปลอบใจเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะ
โดย โดย
เบิ่งแยงเพิ่นหั้นแหละ
คันบ่เห็นเพิ่นก็ถามหาอยู่แม่
เพิ่นคิดฮอดเจ้าได้เอื้อยซาเราไปโอ้ไปลมกับแม่ตู้เทิงบ้านเนาะตอนน่ะ
โดย โดย
เลาก็ว่าคิดฮอด แล้วอาบาปลูกผู้นี้ก็เฮ็ดจั่งใดเลาว่ามันก็คือว่าหั้นแหละเวรกรรมลูกเอ้ยเลาว่า เลาก็เว้าหลายอย่างอยู่
โดย
อยากช่วยเอื้อยน่ะให้อยู่นี้ แต่ว่าทางเอื้อยแบบ จั่งใดบ่อยากอยู่เลาว่า
บ่อยากอยู่
บ่อยากอยู่แบบว่าเอื้อยมุดมัดอุกใจอยากอยู่คนเดียว
อยากอยู่ผู้เดียว เพราะว่าจังอยากอยู่
หลังจากที่ผัวตายแล้ว แล้วเลาจะให้อยู่เรือนหลังนั้นนำเลา
ฟังก่อนฟังข่อยเว้าก่อน อีผู้เฮือนโตหลังนี่เด้ไล่ข่อยหนี
โดยๆ โอ
ไล่ข่อยออกแต่เฮือน
้
ว่าเออรถมูลผัวมึงนี่เอาออกมาแม่ว่าแต่ดินมูลแม่กูนี่ว่ะ เออว่ะ ไล่หนี
โอ
อ้าวว่า
้
มูลแม่มึงกับมูลแม่กูก็ออกแต่ฮูฮีเดียวกันนี่บ่ว่านี่ก็ได้
โดยๆก็ถือว่า
ห่วยอยากหาย ไล่หนี ข่อยจังได้ไปอยู่แนวนั้นนั่น
ถือว่าเอื้อยพิมพ์นี่แบบคนเป็นใจนะเนาะเอื้อยเนาะแบบได้ยินไผเว้าแล้วบ่อยากเฮ็ด
โอ้ย
บ่อยากอยู่อีก บ่อยากทนอีก
บ่อยากอยู่อีกบ่อยากทนอีกได้ข่อย
โดยๆๆเข้าใจอยู่เอื้อยเอ้ยสิ่งนี้
เพราะว่าข่อยฮะ
และบ่อยากให้ไผเว้าเนาะเอื้อยเนาะ
โดย คันในก็แนวข่อยได้เครียดแหละ โทรได้ชาติข่อยก็ยังบ่ลืม
โดยๆ
คันข่อยได้เครียดล่ะ คันแนวข่อยบ่ฟังความผู้ใหญ่เพิ่นนี่ข่อยฮอดบ่เมื่อ ข่อยฮอดบ่เมื่อเหยียบคันบ่เห็นแม่ข่อยอยู่หั่นน่ะอันลี
โดยๆ
คันข่อยนะ ลูกข่อยบ่อยู่นำนี่แหละข่อยแฮ่งใจแตก
แม่นๆเอื้อยใจแตกคิดหลายเนาะ
คิดหลาย
โดย
บัดนี้ผัวก็ตายปะบัดลูกก็เขาก็ไปกินแฮง
บ่มีไผอยู่นำ
บ่มีไผอยู่นำ แล้วข่อยก็ นั่นมันจังใจแตกใจเพแล้วฮะ ข่อยนะ
โดยๆ ก็เข้าใจอยู่ดอกเนาะ
มันเพแล้ว
ก็คิดหลายคือว่าแหละ
โดย
หาเอื้อยอยู่แต่ว่าบ่เห็น บัดนี้ก็มานี่ก็ได้อยู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็คือนี่แหละเอื้อยเอ้ยเอาส้งขาเคิ่งเอื้อยมักนุ่งส้งขาเคิ่งบ่รู้ว่าสิใส่ได้หรือบ่เนาะ ไอ้พิมพ์พึ่งเบิ่งดูสองโตนี่เราเอาผ้าเพราะว่าของผู้ใหญ่ใจดีแหละเอ้ย
แล้ว โดย
ตั้งแต่เฮิงแล้วเพิ่นฝากมาเนาะแต่แบบมันเป็นแบบส้งใหญ่คนอ้วนมันหาบ่ได้หั้นนะ
โดย
เราก็เลยคิดเห็นเจ้าเลยเก็บมาอีกเนาะอยากให้มันเบิดหั้นแหละยังบ่หลายปานใดดอก มันก็มีเก่ามีใหม่แหน่ได้อยู่บ่เอื้อย
คือสิได้อยู่ดอก คือสิได้อยู่ดอกได้อยู่
ได้เนาะ นี่ส่งตัวนี้เบิ่งดูแพรดีดี
ดี ดีได้อยู่
เจ้าก็เอาไปนุ่งนอนกลางค่ำกลางคืนแหละเอื้อยมันสิเย็นแน่เนาะ
โดย ไปนุ่งนอนโดย
โดยแล้วตัวนี้ก็ผ้าดีดีนี่ เจ้าสินอนนุ่งสำบายนี่แหละ
ได้ยินลูกว่ามื้อนะลูกหลาคือบ่มาอยู่นำแม่เจ้าก็ลูกสาวแม่ผู้เดียวได้ลูกคันเจ้าบ่เบิ่งแม่แล้วไผสิเบิ่ง
อืม
ให้แม่วิทย์ลูกแม่บ่วิทย์ดอกว่าลูกเอ้ยว่าบ่อยากมาว่ะ
โดย
เว้าคำสำนั้นข้อยก็ฮู้แล้วว่าเหตุผลหยัง้จังบ่มา
โอ
ข้อยนะ
ลูกสาวบอกว่าบ่อยากมา
บ่อยากมาข้อยฟังคำเดียวข้อยก็ฟังออกแล้วหั่นนะ ข้อยก็อายุปานนี้แล้วนั่นนะ
อืม
สาวนวลเลย
โอ้ยเมื่อยเด้เนาะเอื้อย
โดย
เมื่อยใจนำเมื่อยพิมพ์เด้
นั่นแหละข้อยจัง อยู่เฮือนลางเทื่อข้อยก็นอนบ่หลับลางเทื่อข้อยก็เฮ็ดเวียกจนดึกจนดื่น
<sighs> ใส่ถุงไว้เด้อเอื้อยใส่ถุงไว้
ลางเทื่อข้อยก็เฮ็ดเวียกจนดึกจนดื่น
เมื่อซักเมื่อหยังก่อนเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
ซักตากแห้งก่อน
เฮ็ดเวียกจนดึกคืนนี่ก็เมื่อลิ้นแต่น้ำนองแล้วก็ชวนลิ้นจนดึกเมื่อยแล้วจังนอนหลับ
อืม โดยโดย อืม
ใครแน่ ขัดคนบ่ยั่วไว้มันก็อยากมาแล้วลูก
โดยโดยเนาะไอ้พิมพ์เนาะจั่งใดเด้สิได้โทรศัพท์เวลาแบบกลุ้มใจกลุ้มหยังพอได้โทรหาเราเนาะ
กับแม่ คัน โดย
โอ้ยเฮ้ยพี่น้อง ทางเพิ่นก็แบบมาหาน้องแดงน้องแดงโทรหาก็เกรงใจทางน้องเพิ่น
เถื่อ โดย
อย่าเพิ่นอยากใช้โทรศัพท์เนาะเอื้อยเนาะเป็นจั่งใดน้ำในโยบลงแล้วบ่เอื้อย
โยกลงแล้ว
ใช้ได้ง่ายอยู่ล่ะหวา
ง่ายอยู่ได้
บ่ได้ขัดได้ข้องน้ำในไผเพิ่นก็สมบูรณ์แบบคือเก่า
โดยบ่ได้ สมบูรณ์แบบ
แต่มันอยากผืดแหน่บ่เป็นกำลังใจให้เด้อไอ้พิมพ์เด้อสู้ๆต่อคือว่าหั้นแหละคือเราเว้าหั้นแหละ
จั่งใดก็ โดย โดย
จั่งใดกลุ้มใจก็ไปทางอื่นคิดไปทางอื่นจะไปคิดหลายเรื่องแต่ลูกหั้น
โดย
แต่ก็เห็นใจอยู่ดอกแม่กับลูกหั้นเฮ็ดจั่งใดซะเอื้อยมันเป็นแบบนี้แล้วก็ปล่อยวางไปจักหน่อยแม่นก็บ่ติเจ้าดอกเนาะ
คันบ่คิดก็คิดแน่แหล้วลูก โดย จักคำคิดฮอดเจ้าคือเก่าแล้วข้อยก็เพราะว่าเจ้าเว้าปลอบใจข้อยแนวนั้นบัดเวลาทุกข์ใจทุกข์หยังแล้วเจ้าเว้าปลอบใจข้อยแนวนั้นแนวนี้ว่าเจ้าก็คนศีลคนธรรมว่าซั่นซะ
โดยโดยเอื้อย
คนใจสัตย์ซื่อบริสุทธิ์
แม่นเราก็ช่วยได้แต่คำเว้าคำว่าแหละเอื้อยจักสิช่วยหยังอีกต่อไปเนาะ
โดย โดย
อยากดึงมาอยู่แต่ว่ามันกรณีมันก็ขึ้นอยู่กับจิตกับใจสองก้ำสองฝ่ายเอื้อย
โดย
เราก็บ่รู้ว่าเป็นแบบใดครอบครัวของเจ้าหั้นนะเนาะคือเรานี่ก็เป็นคนภายนอกคือเราว่าหั้นแหละ
โดย โดย โดยแม่น
ไปยุ่งไปเกี่ยวบัดแฮ่งว่า สิสับสนกันไปหั้นนะ
แม่นแหละ
สิ่งเล็กๆน้อยๆไปเป็นของใหญ่หั้นนะ
แม่นแม่น
ก็คือเดือดร้อนก็คือบ่เว้าแหล้วทั้งเราทั้งเจ้าแหละเนาะ
โดย
โดยแต่ก็อันนี้ก็คือว่าคือทางเราเว้านี่แหละ
โดย
ก็คือให้เอื้อยปล่อยวาง
โดย
เนาะ
เพราะว่า
จักมื้อก็ต้องมาหาเอื้อยคือเก่า
โดย เพราะว่าข้อยก็เข้าใจ
ใจเอื้อยเข้าใจสิ่งนี้เนาะ
โดยข้อยก็เลยมีแต่สาวนวลคนเดียวว่า คือกับน้องดอกน้องแดงก็จักสาวนวลไปไสคิดฮอดแล้วเนาะบ่เห็นลาวอะ <laughs> ไผก็ถามหาได้
อื ม ถามบ่โอ
คันคนดี้คันบ่เห็นไผก็ถามหาได้ คันคือจั่งซี้แหละคันบ่เห็นก็
อืม
ไผสิถามหาคันคนแบบนี้นะ
โดยโดย
สาวนวลเลยแต่ข้อยชั่วอยู่แต่ข้อยบ่เคยว่าใส่ลูกผู้นั้นผู้นี้กินแฮงบ่โดย
โดยมีแต่ลูกคำเดียว
มีแต่ลูกคำเดียว
ในสมองนี่มีแต่ลูกเลย
มีแต่ลูก เพราะว่าเราก็เบ่งออกมาแหละ
แบบอธิบายออกมาในใจแหละสำบายแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
สบายใจหั้นนะ
ทางเอื้อยแบบบ่อยากขังไว้ในใจ
บ่อยากขัง
จั่งใดก็ทางเอื้อยก็สู้ต่อคือน้องว่าแหละเนาะ
เพราะว่ามันขัง สู้ต่อเฮ็ดจั่งใดซะ
มีใดมีลาอะไรว่างๆเราก็สิมาลิ้นมาคุยนำดอกเด้อเอื้อยเด้อก็กลับก่อนเด้อพิมพ์เด้อโดยสบายดีเอื้อย
โดยโดย โดยโดยโดย สบายดี
โดยสบายดี
คันมื้อใดคิดฮอดก็มาหาแหน่
โดย
โดย
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยทางสาวนวลก็มาเยี่ยมมายามนางเอื้อยพิมพ์เพิ่นเนาะทางเอื้อยพิมพ์เพิ่นนี่ก็ บ่อยู่เรือนพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็เลยคิดเอ๊ะแป๊บหนึ่งออกมาต้องอยู่บ้านน้องแดงแน่นอนเนาะก็มาก็เห็นเพิ่นอยู่บ้านน้องแดงอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มื้อใดเพิ่นแบบกลุ้มใจเรื่องลูกหรือว่าเรื่อง นี่ล่ะลูกสาวเนาะก็คือทางน้องเอมี่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทางเอื้อยเพิ่นก็โทรหาทางสาวนวลเนาะเพิ่นว่า กลุ้มใจคิดหลายเพิ่นว่าถ้าโทรมาหาสาวนวลแล้วก็สาวนวลก็ปลอบใจเพิ่นเนาะเพิ่นก็ดีใจแล้วก็สบายใจขึ้นแหน่เพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องก็คือทางเราก็ช่วยหยังเอื้อยเพิ่นบ่ได้เนาะแต่ จั่งใดก็คือว่าหั้นแหละเนาะพ่อพี่น้องเราก็บ่รู้นำภายในครอบครัวของเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยจักเป็นจั่งใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดย ก็ ผิดพลาดประการใดก็สาวนวลก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยถ้าว่าชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะโดย ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็สำหรับคลิปนี้สาวนวลก็สิได้อำลาพาจากหรือว่าทุกๆคนไปก่อน ไว้พบไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี